สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับตอนนี้แมงกะบี้ได้มาถึงที่ นะครับโรงแรมตึกเขียวนะครับโรงแรมนี้ นะครับผมได้มา ครั้งที่สองแล้วนะทุกคนนะ เฮ้ยรู้สึกว่าจะ อ่าอันนี้คือรถไฟฟ้า นะครับสถานีรถไฟฟ้าตรงนี้ที่ผมเดินมาก็คือสถานีรถไฟฟ้าจตุจักร นะครับผมขึ้นวินมอเตอร์ไซค์มาจากหมอชิดจ่ายค่าวินมาสี่สิบบาทเพื่อที่จะมาลง สถานีเอ้ยเพื่อที่จะลงใช่สถานีจตุจักรแล้วก็เดินมานะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวห้องพักนะครับ ของผมนะครับเป็นห้องพัดลมนะครับทุกคนห้องพัดลมถูกครับ อันนี้อยู่ชั้นสามนะครับ อันนี้คือ ห้องพัดลมจะราคาสี่ร้อยบาท ค่ากุญแจห้าสิบบาทก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมมัดจำกุญแจนะครับห้องสะอาดครับ ตึกเขียวถือว่า ห้องสะอาดมาก แล้วก็ ชั้นสามเนี่ยเย็นดีนะ นะครับ เย็นดีแล้วก็ เนี่ยเรามองก็จะเห็นรถไฟฟ้า ไม่ใช่รถไฟฟ้านี่คือรถไฟ รถไฟอยู่ข้างล่างรถไฟฟ้าอยู่ข้างบน แล้วก็สะพานข้าม อยู่ตรงโน้นนะครับทุกคน นี่นะครับ ผมอะไม่ได้มากรุงเทพนานแล้วทุกคน นะครับเนี่ย นะครับ อยู่ใจกลางเมืองนะเนี่ยเพราะว่าหมอชิดอยู่ตรงนู้นนะครับแต่จตุจักรอยู่ตรงนี้นะครับ ไปครับเดี๋ยวเรารีวิวห้องกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวปิดห้องก่อนเสียงรถมันดังนะครับพอปิดก็ไม่ดังละ นี่ นะครับ ในห้องก็จะมีโทรทัศน์ให้ มีนี่ปลั๊กสามตา นะครับเสียบปลั๊กสามตานะครับนี่นะครับ อืม ตรงนี้ก็เป็นช่องระบายอากาศนะครับทุกคน อ่าช่องระบายอากาศ โอเค ทางฝั่งนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าวนะครับนี่ครับนี่ผมก็วางของ นะครับเขาก็จะมีอันนี้ให้เลยครับ นี่ ช้อนส้อม จานแก้วนะครับน้ำเขามีให้ขวดหนึ่ง อันนี้ผมซื้อมาอีกขวดหนึ่งนะครับ นี่ ห้องนอนนะครับทุกคนโอ้โหนะฮะหวานแหวว นะครับห้องนอนนะทุกคนนะ โอเคไหมทุกคนน่าน่านอนเนาะ นะครับ แค่นี้ก็หรูแล้ว นี่พัดลมครับ ห้องนี้เคยเป็นห้องแอร์นะแต่ว่าแอร์น่ะเสีย แอร์มันเสียไปแล้วนะครับมันไม่ติดนะไม่ใช่ห้องแอร์นะ นี่มันมีบานเกล็ดระบายอากาศอยู่ข้างหลังนะครับ เนี่ย คือแค่ แค่ตรงนี้เขายังสะอาดเลยครับเขาทำสะอาดทำสะอาดดีนะ ผ้าขนหนูสองผืนนะครับ อ่า เตียงก็โอเคนะครับทุกคน แล้วก็มีนี้ให้ด้วยนะ ไม้แขวนผ้า นี่ไม้แขวนผ้า โต๊ะเครื่องแป้งกระจกนะครับ นั่น นี่ทุกคนเป็นไงล่ะ ได้เห็นตัวเองในกระจกนะครับทุกคน ตอนเนี้ยผมเพิ่งมาถึงหมาดๆเลยนะ ก็เพิ่งลงไลฟ์แล้วก็รีบมาทำคลิปนะครับ เออ เพราะวันนี้ผมทำคลิปแค่กี่คลิปเอง สองคลิปเอง คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับ ก็เป็นคลิปสุดท้ายแหละนะครับ ของค่ำคืนนี้นะครับ เออ พรุ่งนี้ก็จะได้เดินทางไปที่วัดธาตุทองเนาะนะครับผม ไปร่วมแสดงความเสียใจนะครับ วันสุดท้ายของพระเอกอ๋อมอรรคพล พรุ่งนี้เป็นเป็นวันที่เผาศพของอ๋อมแล้วนะนะครับ เราจะไปไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ ก็ขอให้ยอดวิวแมงกะบี้เยอะเนาะนะครับ เพราะผมได้มีโอกาสได้มาทำข่าวที่กรุงเทพแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวนะ ตอนตอนนี้นะ รู้สึกว่าข่าวมันก็จะมีอ๋อม แล้วก็จะมีอะไรนะทองเหรอครับ อะไรแม่ตั๊กใช่ไหมที่ที่เกี่ยวกับทองอ่ะ เดี๋ยวผม เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมผมเคลียร์เรื่องอ๋อมก่อน เดี๋ยวผมถ่ายเรื่องอ๋อมเสร็จอ่ะ เดี๋ยวผมจะดูประเด็นของเรื่องทองซิว่าแม่ตั๊กเนี่ยอยู่ตรงไหน แล้วมันยังสามารถทำข่าวได้ไหม ถ้าทำข่าวได้ผมก็จะเดินทางไปนะครับ ก็โดยใช้ฐานทัพอยู่ตรงนี้ก็คืออ่าห้องพัดลมสี่ร้อย ก็คือตรงนี้จะเป็นฐานทัพผมที่จะใช้ในการอยู่พักอาศัยนะครับ กลางวันก็ไปทำข่าว กลางคืนก็มาพักที่นี่นะครับ อืม ก็โอเคนะทุกคนเนาะนะครับ อืม ก็เดี๋ยวแมงกะบี้ผมผมซื้ออันนี้มา ก็มีอะไรมากินบ้างนะครับ เดี๋ยวนะ สักครู่หนึ่ง โอเค มีฮอทดอกมานะครับ มีฮอทดอก มีสาหร่าย แล้วก็มีถั่วลันเตา แล้วก็น้ำเปล่าเย็นๆนะครับ โอเคครับทุกคน ก็ผมก็หิวแล้วครับ ขอขออนุญาตนั่งกินก่อนนะครับ อ่า เอฟ ซี ครับ แมงกะบี้ลืมเอาไมค์มานะครับ พอดีผมเตรียมมาแล้ว ผมลืมเอามา ต้องขออภัยนะครับ ไม่ได้เอาไมค์มา เซ็งเลย ไม่ได้เอาไมค์มา แต่ก็ไม่เป็นไร มาทุกคน โอ้ชื่นใจอืมอ่า นี่สาหร่าย สาหร่าย อืม ช่วงเย็นกินอะไรครับ กินถั่ว ไปถุงหนึ่งแล้วก็ ส้มโออีกครึ่งหนึ่งที่ผมซื้อมาจากกำแพงอะนะ ลูกละสามสิบ สามสิบห้า ผมกินที่กำแพงไปเกือบครึ่งลูกแล้วก็เหลืออีกนะ อ่ะ อันนี้เป็นอกไก่นะครับ เป็นไส้กรอกที่เป็นอกไก่นะทุกคนนะ อันนี้จะไม่มีไขมันนะครับ คือเนื้อเรากินได้แต่ขออย่าให้เป็นไขมันแค่นั้นเอง นี่ พวกไก่ย่างอะไรผม ผม ผม ผมไม่กินเลยนะ ไก่ย่างไก่ทอดไม่เคยกินเลยครับ อืม อืม ถ้ากินไอเนี้ยจะ จะอยู่ท้องนะ นะครับ จะอยู่ท้อง อืม คิดถึงสมัยทำข่าวแตงโมเนาะ แมงกะบี้มาพักอยู่กรุงเทพนะครับ ตอนนั้นอยู่กับเอ็มเดอร์นะ ต่อไปนี้ผมจะใช้ตรงนี้นะครับ เป็นฐานในการทำข่าวนะทุกคนนะ ไม่ว่าจะทำข่าวใน ในเขตไหนของกรุงเทพก็จะมาพักที่นี่นะครับ เพราะที่นี่ถูกสุดแล้วก็ใกล้รถไฟฟ้านะครับ เดินทางสะดวก จะกลับบ้านก็สะดวกครับ ก็ ขี่วินไปนิดเดียวก็ถึงหมอ หมอชิดละ อืม ว่าแล้วลืมอะไร <laughs> ลืมของสำคัญ ของสำคัญที่ว่าคืออะไรครับ แปรงสีฟันครับ เออ ดันลืมมาอีก แปรงสีฟัน ยาสีฟัน สบู่เอามาแต่ว่า แชมพูไม่ได้ อ่ะ มี มีแชมพูให้ มีสบู่ให้ อ่ะ มีแชมพู มีสบู่ให้ครับทุกคน เดี๋ยวนะ เอามาให้ดู อ่า อุ้ย รอดเว้ย มีแชมพู มีสบู่ให้ เออ ขาดอย่างเดียว อ่ะ ขาดสองอย่าง แปรงกับยาสีฟัน อืม เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยลงไปซื้อนะ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวผมกินอันนี้ก่อนนะ คือผมนั่งอยู่ชั้นสามนะครับ เดี๋ยวเดินลงไปซื้อกับ คนที่เขาดูแลอยู่นะ ห้องสี่ร้อยไม่ไม่ได้แย่นะ ห้องพัดลมก็จริงแต่วันมันไม่ร้อนนะ มันมีอากาศถ่ายเทครับ มันถึงไม่ร้อน ถ้าไม่มีอากาศถ่ายเทนะ ห้องจะอับ แล้วก็ร้อน เขาจึงให้ห้องสี่ร้อยน่ะ อยู่ข้างบนไง นะครับ อืม อืม ไอ้สเต็กแจ็คเอาไว้กินพรุ่งนี้ครับ แค่นี้ผมก็อิ่มแล้วครับ นะฮะ กินแค่สองอย่าง มีสาหร่ายกับไส้กรอกก็อิ่มแล้วครับ แค่นี้พอนะครับ ไม่ต้องกินอะไรเยอะ ที่ผมกินน่ะไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลนะทุกคนนะ อันนี้ก็ทำจากอกไก่นะครับ อันนี้คือสาหร่าย นะฮะ สาหร่ายมีน้ำตาลไหมมีแต่มีน้อยแค่สามกรัมเอง เนี่ยสองถุงแค่หกกรัมเอง อืม อืมแซ่บ แซ่บมาก ขยะอยู่นู่น โอเคเลยทุกคน มีแรงแล้วครับทุกคนนะฮะมีแรงแล้ว เดี๋ยวจะ ไปซื้อแปรงสีฟันกับเอ่อยาสีฟันนะครับลืมเอามา โอ้โหไม่น่าเลย รีบด้วย ไปทุกคน ก็เดี๋ยว ไปขอ เอ่อ Wi-Fi เขาด้วยนะครับ ล็อกห้อง คลิก โอเค นี่คือข้างนอกนะครับ นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปซื้อ <laughs> แปรงสีฟันยาสีฟันลืมได้ไงวะเนี่ย เนี่ยลืมของปุ๊บผมวันเนี้ย ผมเดินทางนะผมลืมหลายอย่างเลย ของสำคัญทั้งนั้น อันดับแรก แปรงสีฟันยาสีฟัน อันดับที่สอง ไมค์ครับไมค์ลอยอันดับที่สาม หูฟังบลูทูธโอ้โห เซ็งเป็ดเลย เดี๋ยววันหลังอ่ะผมจะเตรียมให้มันครบก่อนนะครับก่อนที่จะเดินทางเมื่อเช้าผมลืมเช็คครับ เพราะเมื่อเช้าตัดสินใจว่า จะมาทำข่าวดีหรือไม่มาดีลองคิดอยู่สองคิดสองใจนะเมื่อเช้านะผมคิดนานนะ เอาไงดีมาไม่มาดีเนี่ย มันเสียเวลาคิดเป็นชั่วโมงอ่ะก็เลย มาช้านะครับ มีแปรงสีฟันยาสีฟันขายไหม โอเคผมลืมมามาครับ อ่า ยาสีฟันเป็นเป็นคอนเกตไหมหรือยี่ห้ออื่น
เกตหลอดเล็ก
โอเคอันนั้นแหละ ไอ้ไวไวไฟเข้าเข้ายังไงครับ
กดไปที่กีนอพาร์ตเมนต์ ห้าจี
อ่ามีรหัสไหมไอ้ยมีมีมีล็อกไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับผมจดจดให้ผมหน่อย เป็นยาสีฟันนะโอเคได้ละได้ละโอเค
สามสิบบาท
อ่าทุกคนครับรหัส Wi-Fi ครับ อันนี้นะครับรหัส Wi-Fi อ่ะ เดี๋ยวนะ เราอยู่ชั้นสาม ศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์สอง เอ สอง เอ็ม โอเค นี่ได้แล้ว เอาละทุกคน นะครับ <laughs> มินิมินินะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปซื้อในเซเว่น นะครับไป อ่า นี่ครับแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ตึกเขียวก็สมชื่อนะมันเขียวจริง นะครับ ห้องข้างล่างผมว่าอาจอาจจะแพงนะเพราะมันอยู่ล่างสุดมันอาจจะเป็นหกร้อยหรือเปล่า ไม่รู้นะเดาเอานะครับ เพราะชั้นสองมันประมาณห้าร้อยนะเนี่ยที่ผมเคยอยู่เนี่ยอันนี้ห้าร้อย ชั้นล่างน่าจะหกร้อยแหละ เขียวปึ๊ดเลย เนี่ย ได้ออกกำลังกายด้วยทุกคนนะครับ บางคนขี้เกียจเดินนะ ก็เพราะว่า มันอยู่สูงไง รู้สึกว่าจะจะมีห้องผมห้องเดียวหรือเปล่าเนี่ย ใช่ครับ มีห้องผมห้องเดียวที่เปิดไฟแสดงว่า มีผมอยู่ห้องเดียว โอเค กลับมาแล้วทุกคน รองเท้าไว้ตรงนี้นะครับ ได้มาแล้ว โอ้โห สุดยอด แล้วก็เปิดประตูหลังครับ เพราะว่าบานเกล็ดอย่างเดียวไม่พอ เพราะมันไม่มีไม่มียุงครับ ไม่มียุง กรุงเทพไม่มียุงครับ เออบรรยากาศดีเนาะ กรุงเทพนะครับ เมืองที่ไม่เคยหลับไหลนะทุกคนนะ ถ้าเป็นบ้านนอกเนี่ย โอ้โห ทุ่มสองทุ่มนี่เงียบสงัด ยิ่งอยู่ในป่าด้วยนะ โอ้โห ยิ่งน่ากลัว กรุงเทพนี่ต้องไปเที่ยวกลางคืนเนาะ นะครับ ต้องไปกลางคืน ก็จะมีสถานที่เที่ยวหลายที่นะ นะครับ อืม ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนเนาะ ได้มากรุงเทพแล้วก็ได้มาเช่าห้องแบบไม่แพงนะ นะครับ อันนี้คือ สี่ร้อย ก็โอเคแล้ว ไม่ใช่แอร์ผมก็อยู่ได้ นะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ วันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ